One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะทุกคนค่ะไปตลาดด้วยกันค่ะเตรียมถุงผ้าเรียบร้อยแล้วไปช้อปปิ้งด้วยกันค่ะเดี๋ยวจะพาชมตลาดสิว่ามีอะไรขายบ้างค่ะวันนี้ค่ะ ลงบ้านกันค่ะทุกคนค่ะไปตลาดด้วยกันนะคะไปดูซิว่าตลาดนัดเมืองนอกขายอะไรกันบ้างค่ะ ไปตลาด ลงบ้านมาแล้วค่ะทุกคนค่ะอากาศวันนี้ เจ็ดแปด องศานะคะช่วงเช้าๆตอนนี้ก็ สิบโมงเช้าได้ค่ะ โอ้เย็นสดชื่นมากค่ะลมนิดๆค่ะทุกคนค่ะ ผู้คนก็กำลังมาตลาดกันนะคะวันเสาร์ตลาดนัดใหญ่ใจกลางเมืองค่ะ จักรยานกำลังมารวมกันตรงนู้นเยอะแยะเลยค่ะ เดินเดินเดิน หน้าอพาร์ตเมนต์ตรงนี้ก็กองจักรยานอยู่ตรงนี้ค่ะ ประเทศแห่งจักรยานนะคะเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ค่ะประเทศแห่งจักรยานค่ะ เดิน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  รถจักรยานกำลังเยอะนะคะแต่ตอนนี้ก็เช้ามากถือว่าสิบโมงกว่าๆวันหยุดผู้คนก็มาตลาดช้าอยู่ค่ะ เดินเดินเดินพ่อใหญ่เดินไปเดินไป หัวโล้นๆก็สิหนาวอยู่นะคะ ผู้คนกำลังมาตลาดกันค่ะ ด้านหน้านู้นนะคะทุกคนค่ะ หนาวหนาวหนาวแต่ก็จะไปซื้อผลไม้ซื้อของกินของใช้กันนิดหนึ่งนะคะตลาดนัดประจำเมืองค่ะ เมืองหน้าด่านชายแดนค่ะวันนี้นะคะ วันเสาร์ถือว่าห้างร้านห้างเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็เปิดเร็วนะคะ ราวเก้าโมงเช้าได้ค่ะ ตลาดนัดเต็มลานใหญ่นี้เลยนะฮะ นี่แหละค่ะลานใหญ่กลางเมืองนะคะ จะมีตลาดนัดตรงนี้เสาร์กับวันอังคารค่ะ วันอังคารก็จะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะวันนี้วันเสาร์มีเต็มลานนี้เลยค่ะ พ่อใหญ่ไปซื้อไข่เจ้าประจำกันอยู่นะคะ ให้ชมตลาดกันนะคะวันนี้ก็ร้านขายไข่ค่ะ หน้าหนาวมาแล้วก็จะเห็นแต่สีสันสีดำซะส่วนมากนะคะเสื้อแขนยาวกันหนาวของผู้คนนะคะ ทางนี้ร้านขายกาแฟค่ะคิดถึงกาแฟโบราณบ้านเราเหมือนกันนะคะ ร้านขายกาแฟค่ะ ด้านหน้าที่ผู้คนเยอะๆส่วนมากคนเยอรมนีนะคะ มาซื้อปลาทอดกันกินกันแบบ ทอดเสร็จกินทันทีละค่ะตรงนู้นก็เข้าแถวมืดฟ้ามัวดินอยู่นู้นค่ะ เดินตลาดด้วยกันหนึ่งวันนะคะทุกคนค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าก็มีค่ะของเด็กๆน่ารักเหมือนกันนะฮะ ร้านเสื้อผ้าต่างๆค่ะ ของใช้ก็มีค่ะ สากกระเบือยันเรือรบก็ว่าได้ตลาดนัดนี้นะคะ ส่วนทางนี้เป็นของน้องหมาค่ะเบาะหมาเบาะแมวนะฮะ ส่วนทางนั้นก็เป็นกางเกงในค่ะ อากาศวันนี้ก็ไม่เห็นแสงแดดหรอกค่ะฝนเพิ่งหยุดตกไปตอนเก้าโมงกว่าๆนี้เองนะคะ ดูมืดๆเดี๋ยวฝนก็คงมาอีกละค่ะ ฤดูหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างฝนกับหนาวนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบนี้แทบทุกวันค่ะทุกคนค่ะ ร้านขายข้าวแกงฝรั่งโตโต้เรียกฉายาข้าวแกงฝรั่งเพราะเป็นร้านขายขนมปังนะคะ ผลิตช่วงเช้าๆก็ขายทันทีค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นร้านขายข้าวแกงนะคะแต่ทางนี้ก็ขนมปังนะคะ ร้านแตกเลยทีเดียวก็ว่าได้นะฮะ เดินไปเดินมาก็มีแสงแดดแล้วค่ะทุกคนค่ะแสงแดดออกมาแล้วจ้า ร้านขายน้ำหอมนะคะถ้าใครไม่ชอบของแบรนด์ของยี่ห้อดังๆก็ขวดละ ห้ายูโรแปดยูโร อากาศบ้าๆบอๆนะคะช่วงนี้พอมีแสงแดดฝนก็จะเริ่มปล่อยๆนิดๆนะคะทุกคนค่ะ ส่วนทางนี้ก็ของกินต่างๆขนมเอ่ยอะไรเอ่ยสำหรับคนที่ชอบนั่งดื่มกลางตลาดหรือว่าซื้อกินได้เลยนะฮะ ร้านผลไม้เจ้าประจำกันค่ะพ่อใหญ่กำลังมาซื้อนะฮะ ส่วนมากแต่ละตลาดนัดที่ซื้อประจำก็ผักผลไม้นี่แหละค่ะ บางครั้งโตโต้ก็อาจจะซื้อพวกปลาบ้างไก่บ้างนิดนึงนะคะ แต่ผักผลไม้ขาดไม่ได้ค่ะ ร้านขายปลานะคะ คนเยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะ หนุ่มๆขายผลไม้จ้า ร้านขายปลามืดฟ้ามัวดินค่ะ คนเยอรมันมาเยอะมากนะฮะ วันไหนที่โตโต้จะมาซื้อปลาก็จะมาราวๆแปดโมงเช้าที่ตลาดเปิดใหม่ๆนะคะ เพราะว่าถ้ามาช่วงนี้ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ คนเยอรมันมาแน่นมากนะฮะ เป็นตลาดนัดที่คนคึกคักมาก ยังกับเขาแจกเลยนะคะ อยากให้บ้านเราเป็นแบบนี้จังเลยค่ะ ตอนนี้ให้พ่อใหญ่เข้าบ้านก่อนแล้วนะคะ เอาผักผลไม้เข้าไปบ้านก่อนค่ะ เพราะว่าโตโต้อยากจะเดินรอบตลาดนิดนึงค่ะวันนี้นะฮะ ร้านขายของเล่นเด็กๆก็มีค่ะ ตุ๊กตาต่างๆนะฮะ เสื้อผ้าต่างๆ ถ้าใครไม่อยากเข้าห้างก็หาเลือกซื้อได้ตามสบายเลยค่ะทุกคนค่ะ ข้างนอกก็จะถือว่าถูกกว่าในห้างในร้านหน่อยนึงนะคะ แต่ไม่ใช่ของยี่ห้อของแบรนด์แค่นั้นเองค่ะก็ถือว่าตลาดนัดไม่แน่นมากนะคะ วันนี้พ่อค้าแม่ค้าปกติจะแน่นเต็มลานนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอากาศไม่ค่อยดีด้วยค่ะ เที่ยวฝนเที่ยวลมเที่ยวหนาวอยู่นี่แหละค่ะ ห้าง เอช แอนด์ เอ็ม ก็ด้านหน้านู่นค่ะ พาเดินรอบตลาดนิดนึงนะคะวันนี้ร้านขายชีสค่ะ หรือปลาร้าฝรั่งก็ว่าได้นะคะ ร้านขายปลาแดกฝรั่งด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ชีสต่างๆค่ะ หลากหลายชนิดนะฮะ เศรษฐกิจดีค่ะเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่เพราะว่าเป็นเมืองหน้าด่านชายแดนเยอรมนีนะคะห่างเยอรมนีแค่ ห้าหก กิโลเมตรเองค่ะ อาศัยคนเยอรมันล่ะจะมาเยอะค่ะเพราะว่าแถวชายแดนมีแต่เมืองเล็กๆเมืองไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่โซนเยอรมันฝั่งทางนี้นะคะคนก็เลยนิยมมาเมืองของโตโต้ค่ะเพราะว่า ห้างร้านใหญ่โตมโหฬารน่าเดินมากนะคะ ทางนี้ก็ร้านขายดอกไม้เมืองหนาวต่างๆค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวต่างๆค่ะ ร้านขายดอกไม้ค่ะเป็นช่อๆหรือว่าจะให้เขาจัดให้ก็เลือกได้ตามสบายนะฮะ สวยงามค่ะ หรือจะเป็นช่อที่เขาจัดแล้วก็ได้ค่ะราคาก็มีสิบห้ายูโรสิบยูโร ก็ว่ากันไปค่ะ วันนี้ก็พาชมตลาดกันนิดนึงนะคะหวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ น้ำมูกไหลแล้วค่ะ เจ็ดแปด องศาความเย็นในอากาศมันเย็นมากนะคะทุกคนค่ะ อีกสักครู่ก็จะเข้าบ้านนะคะ พาวนรอบตลาดรอบลานใหญ่ประจำเมืองนี้เลยนะคะ ใครชอบเดินตลาดนัดก็ซื้อของตลาดนัดชอบเดินห้างก็ซื้อของในห้างได้ค่ะห้างร้านเปิดหมดแล้วค่ะ แต่ถ้าช่วงบ่ายแน่นมากนะคะตอนนี้สิบโมงกว่าๆใกล้จะสิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ ก็ถือว่าเดินได้ตามสบายอยู่ค่ะ ถ้าช่วงบ่ายแน่นมากเพราะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ นี่แหละค่ะพาชมตลาดนัดเมืองนอกช่วงเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ด้านหน้าก็เป็นร้านขายไส้กรอกค่ะมีพวกสมุนไพรต่างๆด้วยนะคะไส้กรอกแปลกๆนะคะ ส่วนทางนี้ก็ร้านขนมปังค่ะ ไส้กรอกไส้กรอกจ้าทุกคนค่ะไส้กรอกฝรั่งค่ะ ข้าวของหลากหลายอย่างหลากหลายชนิดให้เราเลือกเลยนะคะ
Vultures are circling me. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget.
เสื้อผ้าก็หลากหลายอย่างค่ะ เสื้อผ้าเด็กก็น่ารักนะคะ ด้านนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้ากันหนาวของผู้ใหญ่ค่ะ
Admit that I'm afraid.
ทางนี้เป็นร้านขายดอกไม้ประจำเมืองค่ะ ผ่านทีไรก็ต้องถ่ายทุกครั้งนะคะ เพราะว่าสวยงามนะคะ
Something I can't forget.
ดอกไม้สดทั้งนั้นเลยค่ะ จะให้จัดเป็นช่อก็ได้นะคะ จะซื้อเป็นดอกก็ดีค่ะ
Keep on forgiving.
สวยๆค่ะ ที่เขาจัดไว้แล้วก็มีนะคะ สำหรับตั้งโต๊ะนะคะ หลากหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้โตโต้พาทุกคนกินลมชมตลาดนัดเมืองนอกกันค่ะ สินค้าขายหลากหลายอย่างมากนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนอกบ้านบ้างนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย กลับบ้านก่อนค่ะ
It's hard to fight, to fight goodbye. My heart, my love, my life, the price is hard to find, find goodbye. There's no limit to shine a light I can see.